วันนี้เราก็อยู่กับเกม Evil Nun หรือว่าเกมเม่ชีนั่นเองนะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาลุยกันเลย เกมนี้ก็จะให้เราเอาชีวิตรอดจากเม่ชีอะไรแบบนี้นะครับ และก็จะมีในส่วนของเนื้อเรื่องด้วย วันที่1มาครับ อันนี้ก็เป็นวันแรกเลย <laughs> เกมนี้ก็มีภาษาไทยด้วยนะครับ ผมว่ามันดีนะที่มีภาษาไทยเนี่ย ฉันควรมองไปรอบๆสัมผัสที่ด้านขวาของหน้าจอ โอเคครับ โอ้โห มีอะไรบ้างเนี่ย เฮ้ย เหมือนระเบิดเวลาเลย ใช่ปะเนี่ย โอ้โห อันนี้ก็เป็นเม่ชีนะครับ หน้าเม่ชีแม่งอย่างร้อนนะ เหมือนเม่ชีดูเครียดๆนะ เม่ชีเครียดอะไร เฮ้ย มีตะแกรงตรงนี้นะครับ เราสามารถรอดไปได้ มาครับ ลุยกันเลย here we go โอเคครับ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งฝา โดนปิดจากอีกฝั่งนะครับ เสียดายมากเลย โอเคครับ ทางนี้ โอ้โห เหมือนเป็นเครื่องบูชายัญเลยนะครับ มีหัวกะโหลกด้วย โอ้โห ไม่รู้ว่าเราจะเป็นลายต่อไปหรือเปล่านะครับ โอเค ตรงนี้มีโทรศัพท์ โทรได้ไหม เฮ้ย ฉันต้องการหมายเลขเพื่อโทร เอ้า โทร191ก็ได้อะไรก็ได้เนี่ย หรือว่าจะโทรสั่ง KFC ดิ เฮ้ย ผมว่าเอาจริงตัวละครเรารู้ตัวเลขอยู่แล้วนะครับ โทรไปหาเบอร์ตำรวจก็ได้ โอ้โห ทำไมแบบต้องไปหาตัวเลขด้วยเนี่ย โอเคครับ โอ้ยแม่งยังหลอนนะ โอ้ my god นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย โอ้ยมันมีรอยเลือดตรงนี้นะครับ โอเค เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ตกใจจริงนะเมื่อกี้นะ โดนฟาดเต็มๆเลย วันที่2 โอเคครับ มา ลุยกันต่อเลย โอ้โห ฉันชื่อและฉันจะต้องเป็นเด็กดี เอา ฉันจะไม่ดื้อ โอ้ย นี่มันโรงเรียนบ้าอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ทำไมพ่อแม่เราต้องส่งเรามาในโรงเรียนแบบนี้ด้วยเนี่ย หรือว่าเราดื้อเกินไป โห อันนี้เม่ชีเป็นพี่เลี้ยงเด็กจริงเหรอ ทำไมเม่ชีโหดขนาดนี้ โอเคครับ อันนี้มันห้องบ้าเลยวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ย เชี่ยเอ้ย ดูครับทุกผู้ชม เหมือนเป็นแบบที่บูชายัญเลยนะ เอ้า ว้ายโอ้โหแม่งเอ้ย ตอนแรกผมคิดว่ามันไม่เป็นไรนะครับ โอ้โห โดนไฟตุย วันสุดท้าย เอา วันสุดท้ายแล้วนะครับ รอบนี้ผมต้องเล่น safe ๆนะ เพราะว่ามันเป็นวันสุดท้ายแล้ว พลาดไม่ได้ โอ้ my god ฉันต้องออกจากโรงเรียนนี้ ทุบหน้าต่างไม่ได้เหรอ โอ้โห แทนที่จะทุบหน้าต่างนะ เราสามารถเข้าไปซ่อนในตู้ได้ด้วยนะ มันมีรอยเล็บอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นเล็บเม่ชี โอ้โห โอเคครับ มันเป็นหนังสืออัญเชิญนะครับ เครื่องจับเวลา โอเค มาครับไป เราสามารถดูโฆษณาเพื่อรับรางวัลได้ด้วยนะครับ แต่ผมไม่อยากดูเท่าไหร่ เดี๋ยวมันไม่ท้าทาย ผมชอบแบบนี้นะ เพราะว่ามันดู challenge ดี โอเค เปิด อุ้ยระวังให้ดี เดี๋ยวแม่ชีมา โอเคครับ ปิดประตูก่อน เดี๋ยวแม่ชีมานี่ซวยอีก โอ้โห นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย มีอาวุธให้เราไหม โอเคครับ โอ้ยแม่ชียังไม่มานะ พยายามสังเกตรอบๆนะครับ ไม่งั้นนี่ไม่ได้ เดี๋ยวแม่ชีโผล่มาตอนเผลอนะ อันนี้ก็เป็นห้องเรา โอเค เราต้องปิดประตูไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวแม่ชีโผล่มา ประตู เอ้ย ประตูนี้มันล็อกว่ะ เฮ้ย เอาไงดี เฮ้ย ตรงนี้มีทางไป เฮ้ย เชี่ยแล้ว เชี่ยแล้ว เร็ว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  แม่ชีมาแล้วนะ โอเค เฮ้ย มันมาแล้ว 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 ไม่รู้ว่าแม่ชีจะรู้ว่าเราอยู่ที่นี่หรือเปล่า เดี๋ยวเราหลบก่อน เผื่อแม่ชีมา โอ้ย โอ้โห แม่งเอ้ย ตอนแรกคิดว่ามันจะไม่รู้ โอ้ my god เรียบร้อยนะครับ เราไม่มีเหรียญนะครับ เสียดายมากเลย โอเค เอา อันนี้ก็จะเป็นฉากตุยนะครับ เฮ้ย ยังไงวะเนี่ย เอา เฮ้ย แม่ชีทำไร เอ้ย ไม่นะแม่ชี โอ้ย ใส่หน้ากากให้เราด้วย แม่ชีจะทำอะไรเนี่ย เฮ้ย ไม่ เฮ้ย เรียบร้อยนะครับ แม่ชีขังเราไว้นะ เราเป็นเด็กดื้อนะครับ เราห้ามดื้อนะ ไม่งั้นเดี๋ยวแม่ชีจัดการเรา อันนี้ก็เป็นรางวัลนะ โอเค ผมจะเล่นอีกรอบนึงแล้วกัน โอเคครับ รอบนี้ก็เป็นรอบสุดท้ายแล้ว <laughs> ก่อนจบคลิปนะครับ โอเค สคริปต์ไปเลยแล้วกัน วันที่1 มา เตรียมพร้อมครับ รอบนี้ผมจะเล่นให้ safe กว่าเดิมนะ ฉันชื่อเบนซี่ โอเค โอ้ เบนซีณัฐพลนะ โอเคครับ มา ถึงเวลาลุยละ ไปครับ รอบนี้ต้องเล่น safe ๆหน่อย ไม่งั้นนี่ไม่ได้ หวัดดีแม่ชี เราต้องระวังด้วยนะแม่ชีหูดีนะ เฮ้ย ตรงนี้เหมือนทางออกเลย ไปได้ปะ ประตูอะไรวะเนี่ย เฮ้ย บัตรพอหมายเลขโทรศัพท์ เอ้ย ประตู เอ้ย แม่ชีมันมาแล้ววะ โอ้ยเชี่ยเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห แม่งเอ้ย เรียบร้อยนะครับไม่รอดนะ เกือบรอดแล้วแหละจริงๆเฮ้ยแต่ว่าผมมีเหรียญนะเมื่อกี้แบบ อะไรนะเพิ่งได้มาจากการล็อกอินนะครับไม่เป็นไร ค้างคาใจนะครับเล่นต่ออีกสักรอบหนึ่ง มา โอ้โห โอเคครับ รอบนี้เราต้องไม่พลาดแล้ว โอเค มาครับ ลุยกันต่อเลย ตรงนี้เปิดเอาไว้ เดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยแม่ชีจะมาไหม ไม่ใช่ว่าโผล่ไปเจอแม่ชีนะ ไม่เอานะ โอเคครับปิดประตูไว้ก่อน แม่ชีไม่ได้อยู่แถวนี้ใช่ไหม ตู้เครื่องดื่มโอ้โหตู้เครื่องดื่มแม่งอย่างเก่าอ่ะ เฮ้ยมันมาแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว โอเคครับ เฮ้ยรอดรอดรอด แม่ชีผ่านมาได้ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแม่ชีจะเข้าไปได้ไหมโอ้โหแม่ชีแม่งรอดได้ด้วยเฮ้ยแม่ชีโอ้โหเรียบร้อย เอ้ยยอมแล้ว <laughs> ถ้าจะขนาดนี้นะตอนแรกคิดว่าแม่ชีจะรอดเข้ามาไม่ได้นะ แม่งเกินไปอะแม่ชี โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya.